JAB Studio おすすめ。も口メタルヒーロー。
สวัสดีครับพบกับรายการสารบัญเมทัลฮีโร่กันอีกแล้ว
สวัสดีครับ ครับ
อันนี้เป็นปืนที่ Winspector ก็ใช้ด้วยนะ
ใช่
มันคือ GigaStreamer ครับ คือ re ออกมาขายอีกรอบนั่นแหละ
แต่คือฟังก์ชันก็เหมือนที่เคยดูไปแล้วใน Winspector
เหมือนกันแต่แตกต่างกันนิดนึง แต่ของมันต้องมี
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะหน้ากล่องมันเปลี่ยน
โอ้โหหน้ากล่องมันเท่จับใจ เท่เหลือเกิน ดู
อันนี้คือ Winspector นะครับ แล้วพอรีออกมาก็คือเป็นโซนเวนตรงนี้
โซนเบนถือ คือตอนแรกไม่กะเอาเพราะปืนมันมีสองกระบอกแล้วใช่ไหมแต่ที่เอาเพราะอันนี้
ครับ นี
นี่เขาจับมือกัน
่
โอ้ยไหนดูหน่อย
โคตรเท่
ส่งต่อพลัง
เออ
ส่งต่อ
นายเองก็เป็น Giga Streamer ได้นะ
<laughs>
ไม่ใช่สิ
อ่ะนี่คือ Giga Streamer นะครับ เป็นปืนที่ส่งต่อมาจาก Winspector คุณสามารถอ่านได้จากตรงนี้
ครับ
WSP ย่อมาจาก Winspector Police ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
Winspector Special Police
เป๊ะว่ะ นี่ถามหัวหน้าหน่วยมาใช่ไหม
ไม่ใช่ จำได้ดิ
แล้วก็เขียนว่ามอบให้กับ SRS ย่อมาจาก Super Rescue Solbrain
อ่า
และนี้เขียนว่านายก็เป็นโซนเบนได้นะโจ แล้วก็ตกใจสองที เหมือนกันกับ Winspector เดะเลย
ของ
แตกต่างกันนิดเดียว
สติกเกอร์เหรอ
สติกเกอร์ครับ
แค่เนี้ย
Super Rescue Solbrain แค่นั้นเลย
แค่เอ้า
แล้วคืออย่างนี้เขาจะทำยังไงให้เอา Giga Streamer มาขายได้อีกครั้ง เพราะว่า mechanic มันดีต้นทุนการผลิตสูง ครั้งที่แล้วเดาว่าก็น่าจะได้กำไรแหละ และก็เขาผูกเรื่องด้วยการ
นี่
ส่งมอบอาวุธกัน อันนี้แพ้ทางตรงนี้มาก สวย
แปลว่าการตลาดเขาได้ผลจริง
ใช่
สวย แล้วก็เอารูปมาให้ดูว่าเนี่ยมันคีบได้นะ เปลี่ยนหัวได้อะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ๆเฮ้ยไม่ใช้ฟุตเก่าได้ป่ะตอน insert อะ
ไม่ได้ดิสติกเกอร์มันไม่เหมือนกัน
สติกเกอร์คนละแบบกัน ตรงนี้เหมือนของใหม่เลย คนละเรื่องกันนี่ เท่ ต่างคนต่างถือก็ยังเท่อยู่แล้วก็นี่ด้านนี้ นายก็ใช้ Giga Streamer ได้เหมือนกันนะ
อืม
แต่ผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องราวของมันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคือ Giga Streamer เนี่ยนะกว่าคุณเลียวมะจะใช้ได้เนี่ยก็เกือบตายเพราะว่ามันกินพลังงานสูงแล้วเวลายิงมันดีดมากคุณเลียวมะเองก็เป็นคนเดียวที่ใช้ปืนกระบอกนี้ได้ไม่มีใครใช้ได้เลย ต่อมาคุณเลียวมะได้ส่งปืนอันเนี้ยมาให้โซนเบนใช้โซนเบนก็ต้องฝึกใช้นะครับต้องไป test ยิงกันที่ภูเขาร้าง
รอ
ภูเขาระเบิดถล่มทลายเลยซิน
มีซีนนั้นไหม
มีตาตึงใจมากแล้วก็ถอดมาเมือกแตกเลยสุดท้ายผู้การเขาก็จะสอนให้ใช้ปืนตัวนี้ยิงจนได้และปืนนี้ก็พัฒนาต่อไปอีกหนึ่งรุ่นกลายเป็นไปทอร์นาโด
อ๋อ
เดี๋ยวจะรีวิวในเทปหน้า
ค่ะ
เรามาดูกันไหม
ดูเลย
อุ้ยน็อตอะไร
<laughs> เปิดกล่องมาเจอน็อตอะไรไม่รู้
น็อตอะไร
นี่กระดาษขาวปกติ
โอ้ท่านผู้ชมเก่าแท้
คู่มือเหมือนเดิมเฮ้ยแต่เขาทำคู่มือฉลาดนะตรงเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะเขาไม่ได้เขียนไว้ ก็เลยเอาไฟล์สเก็ตเดิมมาใช้ได้
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาเปลี่ยนชื่อไงนี่ไง
เหมือน
โอ้เปลี่ยนแค่ตรงนั้น
Bandai นะครับ 1991 Made in Japan ใช้แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับเป็นแบตเตอรี่ Type C ระบบเหมือนเดิมเลยไม่ยากมาลองดู ตัวนี้ได้มาก็ไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะ
เอาแล้ว
<laughs> ตัวนี้พี่คณะชัยส่งต่อมานะเหมือนเดิม
เฮ้ยนี่ยิงได้ไงเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ย เก็ตตลิงกัน หมุนซ้ายหมุนขวา เฟืองเริ่มมีงอแงกันนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นหัวครีมคีบอเนกประสงค์ อันนี้เป็นหมวดอ้า อ๋อหมุนหมุนเว้ยหมุนเว้ยหมุนเว้ย นี่ นี่ เราลองหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวหักมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
<laughs> รีบเลยอ่ะ เดี๋ยวลำบากกูใช่ไหม
เดี๋ยวเครื่องแม่งรูดชัวร์กูว่า
H นะครับ
ปรับแรงมาก
ก็จะเป็นยิง อันนี้เอาไว้เจาะตึกได้
อยากรู้ว่าอันเนี้ยมันเอาไอ้นี่มาใส่ได้ป่ะโซคาลิเบอร์
ใส่ได้ดินี่ไง
เหมือนเดิมเลย
มีช่องอยู่ นี่
อ๋อแต่ว่าในเรื่องของโซเบนเนี่ยไม่มีโซคาลิเบอร์
มี
มีด้วย
คุณเลียวมะก็ให้มา
ให้มาด้วย
พร้อมกันเลย
โอเค
นี่ยังเปิดเนี่ยใช้ได้เหมือนเดิมท่อเธอมีครบ มีอันนึงที่ผมสงสัยนะ
น็อตอันนี้คือมาจากไหนใช่ไหม
น็อตอะไรวะ และเนี่ยเขียนว่า Giga Streamer เนี่ย
อ่า
คือตรงไหนวะอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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 มันเอาไว้ล็อกแขนซึ่งไม่ได้ใช้นี่เอาไว้ล็อกแขน อ๋อตรงนี้ไม่ได้ซีไม่ได้ซีแล้วคือปืนสมัยก่อนน่ะผมรู้สึกว่าหน้าตามันยังไม่เหมือนของเล่นเหมือนสมัยเนี้ยดีไซน์มันยังอิงความจริงนิดนึงอ่ะอย่างปืนพวกขบวนการรุ่นใหม่ๆอ่ะผมรู้สึกมันการ์ตูนมากเลยอ่ะ
มันแฟนตาซีมาก
โดยรวมนะครับถ้าคุณมี Giga Streamer ของ Winspector แล้วนะครับคุณควรมีกระบอกนี้ด้วยนะครับเพราะต่างกันแค่สติกเกอร์ และกล่องเท่มาก
อ่
เออ
ถ้ามีคุณควรมีประดับบารมีกล่องซื้อ
า
เออ
กล่องเปล่ามาก็ได้
โอ้โหน่าจะแพงเหมือนกัน
จบกันไปแล้วนะครับกับ Giga Steamer ที่ Bandai ย้อมแมวนะครับ
เฮ้ย
ผูกเรื่องราวให้ขายได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผมเล่าให้ฟังนิดนึง Giga Steamer เนี่ยนะถูกเอาไปใช้ต่อในตำรวจเหล็กเจฟเฟอร์สันด้วย
จริงปะเนี่ย
เป็นภาคท้ายๆของซีรีส์ Metal Hero แล้วไอตัวตำรวจม่วงๆอ่ะ
อืม อ่าใช่
แต่ของเล่นเนี่ยออก DX มานะ
ครับ
แบบนี้เดะเลยแต่เปลี่ยนเป็นสีม่วง
อ๋อ
แล้วก็มีเป้าเพิ่มขึ้นมานิดเดียว
อ๋อเอาช่องที่เสียบโซคาลิเบอร์ออกเป็นเป้าแทนอ๋อ
ถามว่าซื้อไหม
ซื้ออยู่แล้วไม่ต้องถามหรอกนะครับ
<laughs> มี 2กระบอก <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวในบ้านเนี้ยมี Giga Steamer กี่อัน
ถ้าเอารูปทรง Giga Steamer นะ
เออ
ครึ่งโหล
6
โหหกอันเลยเหรอ
อืม
แต่เชื่อไหมมันมีคนมากกว่าพี่เว้ยแต่เขาไม่เปิดเผยตัว
อ่าใช่
โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับอย่าลืมนะครับอีกเรื่องหนึ่ง Bandai เขารีของมาเนี่ยนะเปลี่ยนแค่สติกเกอร์ก็ขายได้
ครับ
หรือเปลี่ยนสีก็ขายได้
อืม
ฉะนั้นอย่าไว้ใจ
อืม
ซื้อเขาไปทุกอันแหละดีแล้วเดี๋ยวมันแพง
ครับ
<laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ